เดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของไทยแลนด์ลีกกันก่อน
ครับ
แล้วบอกเป็นเป็นข่าวที่ค่อนข้าง อยู่ในกระแสที่คนอาจจะสนใจแน่นอนแต่แต่จะจะบอกว่าปีนี้ไทยแลนด์ลีกค่อนข้าง
อืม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 
มีปัญหา
อ่า
เยอะเลยเรื่องของ
มันยังไม่ลงรอย
เรื่องของเงินนะเรื่องของเงินที่จะมาจัดแข่งขัน
อืม มันเป็นเรื่องสำคัญด้วย
นะเรื่องของช่องถ่ายทอดสดด้วย
<laughs> เออเออ
นะครับผมแล้วก็เมื่อวานนี้ทางสมาคมก็ได้มีการประชุมภายในกันแล้ว
ครับ
นะครับพูดถึงแนวทางเบื้องต้น
อืมอืมอืม
ที่จะมีการแข่งขันไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลถัดไปนี้
ครับผม
นะครับผม เอ่อต้องบอกว่า ฤดูกาลใหม่เนี่ยอย่างที่เราเราแจ้งไปนะเราเล่าให้ฟังไปว่า
อืม
ปัญหาก็คือเรื่องของสปอนเซอร์หลักเนี่ย
ครับ
ถอนตัวไปคือทางทรูเนี่ยเขาถอนตัวไปเมื่อจบฤดูกาลที่ผ่านมานะครับผม
อืม
ซึ่งสมาคมก็กำลังพยายามเร่งหาเจ้าใหม่อยู่
ครับ
นะครับแต่อย่างที่บอกไปว่าสถานการณ์โควิดเศรษฐกิจแบบนี้
อืมมันก็ยากนะ
การหาสปอนเซอร์มันก็ยากด้วย
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย งบประมาณที่จะมาจากกกทเนี่ยนะครับมันก็กกทเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ดูแค่กีฬาเดียวนะฮะ
ใช่
อย่างที่บอกว่าโควิดเนี่ยมันกระทบกันหมด
อืม
ทุกชนิดกีฬามีผลกระทบหมด
ครับ
ฟุตบอลฟุตบอลอะไรเขาก็โดนกันหมด
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วกกทจากเงินจำนวนเดิมเนี่ย ที่ที่เคยได้จากกกทเนี่ย
อืม
สามสิบกว่าล้านบ้างเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแล้ว
อืมอืม
อาจจะต้องได้จำนวนที่มันน้อยลงมานะครับแล้วสปอนเซอร์ก็ยังหายังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ครับ อืม
ยังไม่ชัวร์
แต่พอมีแล้วใช่ไหม
อาจจะมี
แต่ก็คือมันมันจะไปให้ไปเทียบเท่ากับทางทูให้มันก็คงลำบาก
ใช่มันไม่มันไม่ถึง
อืม
นะได้ก็ไม่ถึงแล้วก็เงินจากกกทก็อาจจะลดลงมาด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการแข่งขันในลีกมันก็เลยอาจจะ
อืม
ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่ว่ามันจะทำได้ดีเหมือนกับช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมาหรือเปล่า
อืม
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทางสมาคมเองนะฮะก็บอกว่าอ่ะได้กลับไปคุยกับทางทรูที่จะกลับมาถ่ายทอดสดเฉพาะการถ่ายทอดสดนะ
ครับ อืม อ่า ไม่ได้เกี่ยวกับสปอนเซอร์อะไรแล้ว
อ่า อ่ะสมมุติว่า
ถ่ายทอดสดอย่างเดียว
เอ่อทรูเนี่ยอย่างสองฤดูกาลก่อนเนี่ยเขาจ่ายเรื่องของค่าลิขสิทธิ์สิทธิประโยชน์ทั้งหมดเนี่ยสมมุติว่าจ่ายหนึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยบาท
ครับ อืม
แต่ถ้ามามาแค่ถ่ายทอดสดอาจจะจ่ายไม่ได้เต็มร้อยแล้ว
อืม
อาจจะจ่ายแค่สี่สิบสามสิบอะไรเงี้ยเออก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
อืมอืม อืม เผลอๆไม่เกินครึ่งด้วยยังไงก็ไม่เกินครึ่งอืมไม่ถึงแน่ๆ
ไม่ไม่ถึงคือไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ยังไงก็ไม่ถึงอยู่แล้ว
อืม
นะครับผมซึ่ง ถ้ามีอย่างน้อยอ่ะมันก็ช่วยเบาใจได้ว่าอย่างน้อยมันจะมีการถ่ายทอดสดให้กับแฟนๆได้ดูครบ ทั้งหมดทุกคู่
ครับ
นะครับผมซึ่ง ทีนี้เนี่ย การประชุมเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันค่อนข้าง เบาวิว
อืมเบาเบาไปหน่อย
นะฮะ อาจจะได้เรื่องของ
อ่า
ช่วงเวลาแข่งขัน
ครับ
นะครับผมช่วงเวลาแข่งขันก็คือเอ่อเขาบอกว่าไม่สัปดาห์แรกก็สัปดาห์ที่สอง
อืม
ของเดือนธันวาคม
อืม
พี่ปื้มนะฮะ
อืม
สัปดาห์แรกเนี่ยถ้าถ้าดูก็จะเป็นวันที่สิบอ่าวันที่วันที่ห้าที่หกธันวา
อ่าห้าหกธันวา
อ่าอันนี้เร็วสุดไม่ก็สัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สองก็จะเป็นสิบสอง สิบสาม
อืม
ธันวาคมก็คือจะจะช่วงประมาณนี้
อืม ครับ
นะสำหรับนัดแรกที่จะเริ่มการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก
แต่ก็คือจะแข่งแบบเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะ ไม่มีกลางสัปดาห์ ซึ่งผมก็ว่ามันก็ดีอยู่แล้วแหละ
โอ้ดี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 
นะกลางสัปดาห์นี่โอ้โห แฟนวอลเลย์บอลจะไปดูมันยากนะฮะโอกาสที่คนอืมอืม
อ่า ทีมด้วย ทีมด้วยแหละ
อ่า
อืม
นะต้องมีเวลาซ้อมมีเวลาให้ร่างกายมันได้พักได้พักบ้างอะ
นะฮะ อืมแล้วก็เรื่องของเงินรางวัลเนี่ยรวมไปถึงงบประมาณที่จะเป็นเงินสนับสนุนของสโมสรเนี่ย อันนี้อาจจะลดลง
อ่ะ
<laughs> นะฮะอย่างปีที่แล้วเนี่ยสโมสรที่ได้จากเงินจากทรูนะได้ล้านหก
เออ เออ
หนึ่งล้านหกแสนบาทอันนี้ทุกทีมได้
อืม
แล้วก็ได้จากกกทอีกหนึ่งล้านบาท
อืม
รวมแล้วเป็นสองล้านหก
อืม
อาจจะไม่ถึงขนาดนี้
มันก็น้อยจะน้อยลงโอ้โหแล้วจะ
อาจจะน้อยลงอาจจะเหลือแค่หกแสน
จะเล่นกันไปยังไงเนี่ย นะฮะ
<laughs> นะฮะเพราะฉะนั้นนะเนี่ยอันนี้ปัญหาใหญ่เลยพี่ปื้ม
อืมใหญ่สิ
เรื่องของเงินรางวัลด้วย
อืม
เงินรางวัลก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ให้มันลดน้อยลงไปอีก
นะฮะ เอส เอ็ม เอ็ม ไปช่วยเขาได้ไหม หรือว่าเราต้องช่วยตัวเองก่อน
เอาอะไรไปช่วยเขาเรา <laughs> ตัวเองเอาไม่รอดเลย
ช่วยตัวเองก่อนนะฮะ
เออนะฮะก็ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของการจัดการแข่งขันนะครับผม
อืมอืม
เรื่องถ่ายทอดสดเนี่ยตอนนี้ทางทรูเหมือนจะไม่เอาแล้วนะเหมือนเจรจาจะล่มไปแล้ว
ล่มเลยก็คือคราวนี้ไม่มีแล้วถ่ายแล้วสดทัวร์ไม่มีโอ้หนักอันนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ไม่มีแล้ว หนักเลยนะฮะซึ่งสมาคมก็บอกว่าถ้าไม่มีช่องถ่ายจริงๆนะคือตอนนี้ทรูดิวกับทรูล่มไปแล้ว
โอ้ อืม
ต้องไปดิวกับเจ้าใหม่แล้วช่องอื่น
อ่า
นะฮะแต่อย่าดิว เอส เอ็ม เอ็ม นะ เอส เอ็ม เอ็มไม่มีช่อง
อืม เออแต่เขาบอกเนี่ยช่องทางออนไลน์ YouTube กับ Facebook ไง เอส เอ็ม เอ็ม มีช่องทาง YouTube อยู่นะ
มันมันไม่ได้เดี๋ยวพี่ปื้มคือถ้าเข้าเข้ามาหาเราเนี่ย
อืม
ใช่ไหมก็ต้องจ้างเรา
จะจ้างเราไง
เขาไม่มีตังค์ <laughs> เขาบอกนี่เงินรางวัลเงินอะไรพวกนี้ยังไม่มีอยู่เลย
จับมือได้ไหมจับมือ
<laughs> ไม่รู้
จับมือ ฝากพี่คุยกับเลขาจักรด้วยนะ
ไม่รู้ไม่รู้ โอ้ผมไม่เกี่ยวดิผมคุยไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะ
อืม
ก็อันนี้ก็จะออกมาเป็นนี่ไงนี่ไง
อืม
พี่โบไง
อ่าอ่าอ่า
อ่าจะให้พี่โบไปถ่ายไปพากเอง
เอออ่าฮะเนี่ยแต่คือ
<laughs> อันนี้จะเป็นทางออกสุดท้าย
เขาบอกว่ากล้องใช้สี่เป็นหก ปกติทูใช้แค่สี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่อันนี้ของสมาคม
เอามาถึงถ้าจะเป็นออนไลน์
ถ้าจะเป็นอันนี้ YouTube Facebook ของสมาคมที่จะผลิตเองในช่องของเขาอ่ะ
อืมอืมอืม อ่า
ที วี เอ Channel อ่ะ
อ่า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 
อ่าอันนั้นก็จะเป็นกล้องจากสี่ตัว
เป็นหก
ก็จะซื้อมาเพิ่มอีกสองตัวให้เป็นหกตัว
อืม อืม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 
นะฮะ ก็จะเป็น production แบบที่เราเห็นอ่ะที่ไปถ่ายตัวเนี้ยถ่ายถ้วยกอถ่ายรายการเด็กตัวเนี้ยที่แข่งกันอยู่อย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณอย่างนั้น
อ่า อ่าอ่า ก็ที่โดนด่ากันยับอ่ะ
เออ
ก็จะเพิ่มกล้องให้ไงเป็นหก
ก็จะเพิ่มอ่าเพิ่มจำนวนกล้องเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวมาเช่า
อืม
slow จากเราได้
ได้ดิ
เออมาเช่า slow จากเราได้
อืม
เดี๋ยวให้เราให้ super slow ไปเลย
โอ้ยแพงนะซูเปอร์สโล นี่ แมตช์นึงนี่เป็นแสนนะพี่อ๋อมซูเปอร์สโลอ่ะ
ครับผมนะฮะ
เนี่ยเอาเงินไปนี่สนับสนุนดีกว่า
อ่ะ <laughs> แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือบอกว่าจะเริ่มแข่งขันเดือนธันวาใช่ไหม
อืม ครับ
สมาคมก็บอกว่าอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่พร้อมนะเพราะตอนนี้นักกีฬาซ้อมมันอยู่กับกับทีมชาติใช่ไหมใครที่อยากจะเรียกตัวกลับไปซ้อมเพื่อเตรียมแข่งไทยลีก
อืม ครับ
เชิญได้เลยเรียกได้เลย
อืมอืมอืม
นะครับผมอ่ะส่วน Volleyball Pro Challenge นะฮะอันนี้ก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์คัดเลือกสองทีมที่จะไปเล่นในไทยลีกนะเพราะตอนนี้ไทยลีกมีแค่หกทีม
อ่าทีมครบยังพี่อ๋อมโปรชาเลนจ์เนี่ย
นะฮะสอง ยัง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 เหมือนยังไม่ได้เปิดรับสมัครด้วย
โอ้โหยังด้วยใกล้แล้วนะ
ใช่ <laughs> ก็จะแข่งในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะฮะ
<laughs> นี่ก็กันยาแล้วนะ
โอ้ยเรื่องเดือนกว่าทัน
ทันเหรอ
มีมีมีทันอยู่ทันอยู่
เนี่ยโหแล้วใครจะไปกล้าลงทุนในตอนนี้
นะอันนี้ก็คือเรื่อง เรื่องคร่าวๆของวอลเลย์บอลไทยลีกนะครับที่ที่นำมาฝากกันก็
อืม
อาจจะ หลายๆอย่างนะคือ
ครับ
อ่าแต่แต่สิ่งที่อาจจะยังอยู่ก็เรื่องของถ่ายทอดสด
อืม
ยังไงก็มีนะครับยังไงก็ต้องมี
อ่า
อ่าสุดท้ายที่สุดเนี่ยอาจจะเป็น ที วี เอ Channel ของสมาคม
ถ้าไม่ขึ้นจอทีวีก็อาจจะไปทีวี Channel นั่นแหละ
อ่าเอาทางออนไลน์
อืม
อ่ะ Video Challenge
อ่า
น่าจะยังมีอยู่นะฮะแล้วก็บันทึก วี เอส ก็ยังมีอยู่สกงสกอร์พวกเนี้ย
อืมอืม นั่นมันเป็นของทางสมาคมที่เขามีอยู่แล้วนะ
จ่ายก็มีแล้วเขาจัดการนะฮะก็ให้กำลังใจแล้วกันสมาคมก็จะได้รีบไปหาผู้สนับสนุนรายใหม่
แต่การแข่งขันนี่ก็น่าจะเป็นแบบเดิมเนาะพี่อ๋อมเป็นแบบสองปีที่ผ่านมา
เหมือนเดิม
แข่งวันละสี่คู่สี่คู่
อ่า ใช่ใช่สี่คู่สี่คู่
อืม
จะเล่นสนามเดียวเหมือนเดิมนะอาจจะมีย้ายไปบ้างนิดหน่อย
อ่า อืม
อ่าตอนนี้เดี๋ยวรอยืนยันสนามยังเป็นทางการก่อนแล้วกัน
ครับ
จะจะบางกะปิเหมือนเดิมไหมนะหรือจะเปลี่ยนที่
อืม อ่าอาจจะไปชลบุรีบ้างโคราชบ้างอะไรก็แล้วแต่แต่คือแน่นอนละเสาร์อาทิตย์วันละสี่อืม
นะเดี๋ยวรอดู อ่า ใช่ใช่ ครับผม นะฮะเออมีเรื่องอะไรอีกนะเมื่อกี้จะพูดก่อนที่พี่ปื้มจะบอกมา
อ้าวผมไปขัดอีก
อ่าเรื่องของ แบบแบบแบบการแข่งขัน
อ่าอ่าอ่า
ก็คือเหมือนปีนี้อาจจะอาจจะนะไอ้ที่ได้ยินมาก็คือ
ครับ อืม
ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย จบเลขแรกปุ๊บตัดเหลือเจ็ดใช่ไหม
ครับ
แต่ฤดูกาลนี้จบเลขแรกปุ๊บจะตัดเหลือหกเลย
อืมก็ข้ามล็อตสองไปเลย
ถือว่าจะ จะเป็นจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างค่อนข้างโหดร้ายหน่อย
ก็คือตอนแรกมีแปดแล้วก็จะเหลือหก
ใช่ ใช่
แล้วก็ไปสี่เลย final เลย
เหลือสี่ อ่าใช่ ใช่ใช่
อืม
นะฮะคือผมว่าแค่ตัดหนึ่งอ่ะมันก็แบบ รุนแรงแล้วนะพี่ปื้ม
อืม
อ่ามันมันทำให้นักกีฬาเนี่ยเสียรายได้ไปไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน
อืม
อ่าจากจากเดิมที่อ่าสมมุติว่าพี่ปื้มแข่งขันเนี่ยสี่เดือนใช่ไหม
ครับ
พี่ปื้มจะได้ เดือนละสมมติได้เดือนละหมื่น
อืม
สี่สี่เดือนก็สี่หมื่น
อืม
อ่าแต่เนี่ยพี่ปื้มถ้าสมมติทีมพี่ปื้มตกชั้นน่ะพี่ปื้มก็ได้แค่สองสามเดือนเองอืมก็ประมาณนั้นน่ะ
อืม อืม
มันน้อยไปหน่อยอ่ะ
อ๋อเอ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 อพอเห็นภาพ
อืม แล้วทีมที่เขาลงทุนมาตั้งเยอะถ้าสมมติเล่นไม่ดีฟอร์มไม่ดีตกชั้นลงไปก็
อืม ยกตัวอย่างเช่น Diamond Food ปีที่ผ่านมา
เออไม่ไม่อันนั้นคือเข้า final ไง
ทีมหญิงเข้า Diamond Food ไม่ได้เข้าผู้หญิงอะผู้หญิงอืม
ไม่ได้เข้า final อ่าใช่ใช่ใช่ผู้หญิงไม่ได้เข้า final ไง
นั่นก็น่าเสียหายไปเยอะเหมือนกันนะ
อ่า เสียหายเยอะเหมือนกันอย่างเงี้ย
อืม
เออผมว่าคือมันตัดตัดเยอะไปหน่อยตัดสักทีมเดียวก็ยังโอเคแต่เพื่อรูปแบบระยะเวลาการแข่งขันให้มันกระชับมากขึ้น
ครับ อืมอืมอืม
อืมให้มันกระชับมากขึ้น
บวกกับสปอนเซอร์อะไรด้วยหลายอย่างแหละ
ใช่
มันก็ต้องลดกันไป
อ่านะฮะก็เพราะฉะนั้นแล้วทีมที่ไม่อยากตกชั้นก็ต้องพยายาม
สู้กัน
สู้กันนะไม่ให้ไม่ตกชั้น
อืม ไปดึงน้องเดียมาดิ กลับมากลับมาเล่น
เขา เขาทำงานประจำแล้ว <laughs> เขาก็ไม่กลับมาเล่นแล้วแหละ
อืม อ่ะมีข่าวอะไรน่าสนใจอีกพี่อ๋อม
อืมนะฮะอ่ะประมาณนี้เรื่องของไทยแลนด์ลีกนะพ
อ่าไทยแลนด์ลีกประมาณนี้
ี่ปื้มเราก็ลุ้นกันต่อให้กำลังใจกันต่อกับทุกๆฝ่าย
ครับ อืม
เดี๋ยวสมาคมจะเรียกสโมสรมาคุยและหลังจากนี้หลังจากที่คุยกันเองก่อนและภายในเบื้องต้น
อืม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  ครับผม
นะเดี๋ยวให้สโมสรมารับทราบกันนะรับฟังกันว่าจะจะไปในทิศทางไหนต่อ
อืม จริงๆก็อยากให้มันไปในทิศทางที่ดีเสมอนะแบบวอลเลย์บอลนะพี่อ๋อมคือมันเป็นกีฬา
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นกีฬามหาชนของไทยอ่ะ
อ่า
เออมันควรจะต้องอยู่บนหน้าแพลตฟอร์มทีวีอะไรเงี้ยให้มันดูแบบ นั่นหน่อยอ่ะนั่นหน่อยนะความส่วนตัวนะ
เออเออเออ
คือนอกจากฟุตบอลก็วอลเลย์บอลเนี่ยแหละ
อืม
เนี่ย
ใช่
อืมที่มันแบบได้รับความนิยมค่อนข้างสูงอ่ะ
เหมือนเหมือนไอ้เนี่ยผมเห็นของตะกร้ออะ
อืม
ตะกร้อไทยแลนด์ลีกอะเขาไปได้โมโนมาเป็นคนช่วยดูแล
อืม
ถ่ายทุกคู่เลยนะแล้วตะกร้อไม่ได้เล่นเหมือนวอลเลย์นะ
อืม
คือเล่นเหย้าเยือนบ้านใครบ้านมันปกติอะ
อืม
แล้ว เขาถ่ายทุกคู่นะจะถ่ายออกทาง ถ่ายทางออนไลน์ถ่ายทางแอป
ออนไลน์ของโมโน
ใช่ถ่ายทางแอปไอ้โมโนแม็กอะ
อืมอืม
โหลดแอปมาดูก็ถึงจะดูได้
อืม
เออก็แล้วก็มีตัดให้ลงไฮไลท์มาหลังจากจบเกมการแข่งขัน
อืมก็ถือว่าใช้ได้นะเพราะโมโนที่แกก็ทำหลายอย่างกันนะ
ใช่ใช่
บาสเกตบอลด้วยเนี่ย
เออมีบาสด้วยนะฮะมันก็เป็นอีกอีกอีกรูปแบบหนึ่งอะที่โอเคนะ
อืมอืม ครับ
เออ